บทบาทภารกิจหน้าที่ของกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เนี่ยนะฮะเรามีหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาเหมืองแร่ของประเทศนะครับนอกจากอนุมัติอนุญาตแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของการกำกับดูแลนะครับให้ผู้ถือประทานบัตรเนี่ยนะครับดำเนินงานด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็สามารถลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้การมีวัตถุดิบให้กับภาคอุตสาหกรรมจัดหามาจากแหล่งภายในประเทศของเราเองเนี่ยถือเป็นการเสริมสร้างขีดความสามารถและก็ความเข้มแข็งให้กับภาคอุตสาหกรรมเราสามารถใช้ทรัพยากรที่มีต้นทุนมูลค่าต่ำกว่าการนำเข้าจากต่างประเทศนะครับแล้วก็สามารถจัดหาได้อย่างเพียงพอปัจจุบันเนี่ยอุตสาหกรรมเหมืองแร่ของประเทศไทยเนี่ยนะครับเรามีการพัฒนานะครับไปสู่อุตสาหกรรมที่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับมีการดูแลสิ่งแวดล้อมได้ดีขึ้นทางผู้ประกอบการในกลุ่มอุตสาหกรรมเหมืองแร่ต่างๆเนี่ยก็มีการพัฒนาตัวเองนะครับโดยการใช้เทคโนโลยีในระดับสูงเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยในการทำงาน การทำเหมืองแบบ semi open cut นะครับของกลุ่มอุตสาหกรรมซีเมนต์เนี่ยเป็นการทำเหมืองแบบบ่อลงไปในภูเขาหรือลงไปในหุบเขานะฮะผลดีที่สุดของเรื่องการทำเหมืองแบบ semi open cut ก็คือ คนทั่วไปเนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นกิจกรรมเหมืองแร่ ก็จะมีการเว้นพื้นที่โดยรอบของ ขอบเขตการทำเหมืองเนี่ยเป็นพื้นที่เรียกว่า buffer zone จะจะเว้นการทำเหมืองเอาไว้นะครับซึ่งพื้นที่ที่เว้นไว้นี้ ยังคงเหลือสภาพป่าต้นไม้อะไรก็ยังอยู่เป็น buffer zone ที่จะช่วยปกป้องนะครับเสียงหรือหรือสิ่งต่างๆที่จะเป็นการรบกวนชุมชนที่อยู่โดยรอบให้มีระยะห่างมากเพียงพอแล้วก็อาจจะไม่รู้สึกเลยซ้ำว่ามีกิจกรรมการทำเหมืองอยู่อยู่ข้างๆนะฮะ
โครงการที่ร่วมทำกับ SCG เนี่ยโครงการแรกก็คือเรื่องการฟื้นฟูพื้นที่ที่ผ่านการทำเหมืองแร่โดยที่เราเริ่มต้นทำมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าพอผ่านไปสักห้าปีเนี่ยก็พบว่าพื้นที่ที่เราฟื้นฟูนั้นมีสภาพที่คล้ายคลึงธรรมชาติมากขึ้นเพราะเราเลือกชนิดพันธุ์ในกลุ่มที่เป็นชนิดพันธุ์ดั้งเดิมหลังจากที่เรา คิดว่าเราหารูปแบบการฟื้นฟูเหมือง นะได้แล้วปลูกต้นไม้สำเร็จแล้วนะหลังจากนั้นก็มีการ เพิ่มองค์ความรู้ในการที่ขยายชนิดที่จะปลูกเพิ่มเข้าไปนะครับก็เป็นโครงการของการศึกษาทรัพยากรชีวภาพในพื้นที่ เหมืองแร่ว่ามีอะไรบ้างซึ่งเราก็ได้ข้อมูลมาอีกมากมายว่าชนิดพันธุ์ไม้สัตว์ป่าที่อยู่ในพื้นที่นั้นประกอบไปด้วยอะไรก็เพิ่มตัวชนิดพันธุ์ที่จะเลือกมาใช้ในการฟื้นฟูได้มากขึ้น โดยลำพังที่นักวิชาการนักวิจัยคนเดียวไม่สามารถจะสำเร็จได้สิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมเห็นจากการทำงานร่วมกับทาง SCG ผ่านเวลามาสักสิบกว่าปีก็คือมีการเก็บรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆที่ได้เรียนรู้มาซึ่งคิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นความจำเป็นเพราะว่าการทำงานในเรื่องของนิเวศวิทยานั้นต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานคนหนึ่งเจเนเรชันอาจจะไม่พอฉะนั้นองค์ความรู้ที่ต้อง ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น และก็ดูแลกันต่อเนื่องน่าจะเป็นเรื่องสำคัญงั้นองค์ความรู้ผ่านการ ตีพิมพ์ทางด้านเอกสารเป็นหนังสือเป็นอะไรต่างๆ ก็มีความจำเป็น
ต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมพื้นฐานขั้นต้นที่สำคัญของประเทศ บ้านเรือนของเราเองเราคงต้องสร้างจากวันนี้คงหนีซีเมนต์หรืออิฐหินดินทรายไปไม่พ้น ถ้าย้อนกลับไปดูระหว่างประเทศไทยกับต่างประเทศ เราก็มีการออกแบบเหมืองเพื่อลดอันตรายที่เกิดจากการพังทลายของหน้าเหมือง หรือว่าเสริมสร้างความมั่นคงทำให้เกิดความปลอดภัยใน operation หรือการทำงานมากขึ้น แม้แต่ในประเทศอังกฤษเองนะครับเขาก็ยังมีการทำเหมืองอยู่ซึ่งเป็นประเทศที่พัฒนาและเหตุผลเพราะว่าอันนี้คือวัตถุดิบสำคัญของประเทศเขายังไงเขาก็ต้องทำนะครับหลายๆที่ผมเคยไปเยี่ยมชมมาก็มีการใช้เทคโนโลยีที่ไม่ต่างจากประเทศไทยมากนะเรื่องของการทำเหมืองเราเนี่ยมันเป็นการใช้พื้นที่ในระยะเวลาจำกัดนะครับเพราะว่าเหมืองเนี่ยจะมีปริมาณแหล่งแร่หรือปริมาณวัสดุที่เราต้องการนำมาใช้อยู่ระดับหนึ่งแล้วเราก็สามารถจะขุดมันเพื่อมาใช้ในช่วงเวลาสมมติ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับหลังจากการใช้พื้นที่เสร็จเนี่ยเราก็มีการคืนพื้นที่ให้อยู่ในรูปแบบซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในรูปแบบอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในเรื่องของการใช้ธรรมชาติให้เกิดประโยชน์โดยเฉพาะการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศเนี่ยเราต้องมองให้ครบวงจรระหว่างที่เราทำเหมืองเราดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างไรมีการปลูกต้นไม้ฟื้นฟูอย่างไรลดผลกระทบต้นสิ้นสุดการทำเหมืองเราก็ยังคงเพิ่มเติมในเรื่องของมิติทางด้านสิ่งแวดล้อมเข้าไปอีกเหนือกว่าที่จะปล่อยในสภาพเดิมที่ก่อนมีการทำเหมืองด้วยซ้ำ
ประเทศนะฮะเราจำเป็นต้องมีวัตถุดิบเพื่อเอาไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมนะครับเพื่อผลิตสินค้าต่างๆให้กับประชาชน ซึ่งมีความจำเป็นต้องใช้ในการอุปโภคและก็บริโภคในชีวิตประจำวันอยู่นะครับ
ความรู้ทางวิชาการต้องเข้มข้นและเอาจริงเอาจัง การบริหารจัดการการดูแลงานจะต้องมีความประณีตและความใส่ใจยืนหยัดผ่านช่วงเวลา งานถึงจะสำเร็จออกมาได้ครับ
จริงๆต้องยอมรับนะครับว่าการพัฒนามันคือการเปลี่ยนแปลง หลายครั้งการเปลี่ยนแปลงจะนำไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมในพื้นที่หลายแห่งเราไม่จำเป็นต้องเลือกเอ้ยเอาการเกษตรหรือเอาเหมืองแร่เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งในทางปฏิบัติเราไม่จำเป็นต้องเลือกเราทำได้ทั้งหมด คือเหมืองและเกษตรมันอยู่ด้วยกันได้ทำยังไงจะอยู่ให้อย่างทุกคนได้ประโยชน์กันทุกฝ่าย
S C G Passion for Better.